คณะพระธรรมทายาทได้ฝึกกิจวัตรธรรมยาตราในโครงการธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่ 9 ออนไลน์ ถวายเป็นพุทธบูชาและบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ณ มหาวิหารพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร วัดพระธรรมกาย วัดพระธรรมกายตั้งจุดคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายสาธุชนก่อนเข้าพื้นที่วัดพระธรรมกาย ตามนโยบายป้องกันไวรัสโควิด-19 ของกระทรวงสาธารณสุข วัดพระธรรมกายกุมมะประเทศญี่ปุ่นจัดพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีทอดผ้าป่ากองบุญเผยแผ่วิชาธรรมกาย ติดตามรายละเอียดได้ในข่าวบุญนิวส์ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงของบุญนิวส์ประจำวันจันทร์ที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2564 วันนี้อยู่กับดิฉันปาริชาติกาลเกตค่ะ โดยคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามชมข่าวดีๆจากบุญนิวส์ได้หลายช่องทางด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นทาง gbnus.com ทาง Facebook Boonnewstv และทาง YouTube นะคะบุญนิวส์ Channel ค่ะ วันนี้เรามีข่าวสารกิจกรรมงานบุญในแวดวงพระพุทธศาสนามาฝากกันเช่นเคยค่ะข่าวแรกในช่วงนี้นะคะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกับคณะพระธรรมทายาทค่ะ ที่ได้ฝึกกิจวัตรธรรมยาตราในโครงการธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่ 9 ออนไลน์ ถวายเป็นพุทธบูชา และบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ณ มหาวิหารพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร วัดพระธรรมกายค่ะ เมื่อวันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมาพระธรรมทายาทในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ได้ฝึกกิจวัตรธรรมยาตราในโครงการธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่ 9 ออนไลน์ยาตราสู่มหาวิหารพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีโดยถ่ายทอดสดออนไลน์ผ่านระบบซูมให้ชาวพุทธทั่วโลกได้ร่วมอนุโมทนากล่าวคำสาธุการตลอดเส้นทางกว่า 2.2 กิโลเมตรโดยมีการนำภาพพุทธศาสนิกชนที่ร่วมอนุโมทนาบุญผ่านระบบซูมฉายขึ้นจอ LED ขนาดใหญ่ซึ่งกิจวัตรธรรมยาตราของพระธรรมทายาทในครั้งนี้เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาและบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์โดยกิจวัตรธรรมยาตราในโครงการธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่ 9 ออนไลน์ในครั้งนี้มีพุทธศาสนิกชนทั่วโลกเข้าร่วมอนุโมทนาบุญผ่านระบบซูมเป็นจำนวนมากซึ่งมาจากหลายประเทศทั่วโลกอาทิ อังกฤษ นิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย นอร์เวย์ อิตาลี บาห์เรน เดนมาร์ก เยอรมนี ไอซ์แลนด์ บรูไน ญี่ปุ่น จอร์แดน เบลเยียม เนเธอร์แลนด์ สวีเดน รวมไปถึงพุทธศาสนิกชนชาวไทยทั้ง 77 จังหวัดทั่วประเทศสำหรับการฝึกกิจวัตรธรรมยาตราในครั้งนี้ของคณะพระธรรมทายาทดำเนินไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์นำมาซึ่งความเลื่อมใสศรัทธาให้แก่พุทธศาสนิกชนทั่วโลกที่ได้ร่วมอนุโมทนาบุญออนไลน์ผ่านระบบซูมซึ่งทุกรูปมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะก้าวสู่การศึกษาชีวประวัติอันงดงามของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารเพื่อจะได้น้อมนำข้อวัดปฏิบัติอันดีงามของท่านมาเป็นแบบแผนในการประพฤติปฏิบัติตนฝึกฝนอบรมตนเพื่อเป็นพระแท้เพื่อประกาศยอยกพระพุทธศาสนาและเป็นเนื้อนาบุญให้แก่พุทธศาสนิกชนทั่วโลกค่ะ คุณผู้ชมคะในวันนี้บุญนิวส์ค่ะมีภาพบรรยากาศบางส่วนนะคะในรายการกิจวัตรธรรมยาตราออนไลน์ซูมหมายทุกท่านได้รับชมกันซึ่งในรายการค่ะได้นำภาพกิจวัตรธรรมยาตราออนไลน์พร้อมทั้งบทสัมภาษณ์ของผู้ที่ร่วมอนุโมทนาบุญผ่านกิจกรรมซูมนะคะเมื่อวันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมาหมายทุกท่านได้ทบทวนบุญกันอีกครั้งไปติดตามภาพแห่งความปลื้มปิติใจพร้อมกันค่ะ เมื่อวันที่ 10 มกราคมที่ผ่านมาเวลา 17 นาฬิกาในรายการกิจวัตรธรรมยาตราออนไลน์ซูม
บรรยากาศดีนะครับเห็นแต่ละท่านเนี่ยโพสต์ภาพขึ้นมาเนี่ยสวมใส่ชุด ขาวๆ
ที่ออกอากาศทางโปรแกรม Zoom
แล้วก็มีดอกไม้นะครับ มาเป็นเครื่องบูชา
dmc.tv/2564
เพราะอะไรครับ
และที่ dmc.tv/zoom
พอท่านเดิน เราเห็นหน้าจอแต่ใจนะ
ซึ่งในวันนี้ทางรายการได้นำภาพความประทับใจของสาธุชนที่ได้ร่วมอนุโมทนาในกิจวัตรธรรมยาตรา
มันจะได้ไปชวนกันรถขึ้นมาเดินทางกันมาหามาลงกันตรงนี้
ในโครงการธรรมยาตราปีที่ 9 ออนไลน์มาให้ทุกท่านได้รับชมและอนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะ
เบื้องหลังความ
พร้อมทางได้สัมภาษณ์ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมผ่านซูม
ถือว่าตอนนี้สร้างความสนใจกันไป
ซึ่งกิจกรรมซูมถือเป็นช่องทางที่ทำให้ไม่พลาดในการสั่งสมบุญ
ไม่ใช่แค่ในบูมเลยนะครับ เรียกว่าหลากประเทศทั่วโลกนะครับ อาทิเช่นฮังการีบาห์เรนเดนมาร์ก
โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด
เยอรมันไอซ์แลนด์ บรูไน ญี่ปุ่นและอีกมากมาย
-19 ทำให้ชาวโลกไม่พลาดในการสั่งสมบุญร่วมกันค่ะ
ดังนั้นถือว่าทุกท่านเนี่ยเป็นผู้สร้างประวัติศาสตร์นะครับ
ในกลุ่มที่ขยายไปตอนนี้ได้กี่คนแล้วครับที่ทำเป็นแล้วนะครับ
ขยายไปประมาณ100ท่านครับ
โอ้โหสา
โอ้สา
สาธ
ธุ
ธุ
ุ
เอาให้ถึงพันเลยนะครับไม่ได้ห้องหนึ่ง
สำหรับเมื่อวานเรา สำหรับเมื่อวานของกลุ่มเราเข้าไปประมาณ60ท่านครับเมื่อวาน
โอส
โอ้สาธ
สา
าธุไม่ธรรมดา
ุ
ไม่ธรรมดาครับ
ในช่วงแรกๆนะครับ
ก็พยายามให้ทำให้ได้ครับ
ครับผม
อืม
ก็ต้องสอนกันคือกลุ่มของเราส่วนมากเป็นคนสูงอายุเยอะครับ ส่วนมาก 70 ครับเยอะ
อันนี้ ยังถือว่าวัยกลางฮะ
60 70เยอะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็ดูที่ทางวัดใหญ่นะครับคือได้
ครับผม
มองเห็นหลากหลายที่เราไม่เคยเจอ
ครับ
และไม่เคยเห็น
ครับ
และว่าพอเห็น มุมต่างๆแล้วก็เห็นพระธรรมยาตราเดินแบบ เหมือนแบบมันปลื้มอยู่ในใจครับเหมือนเรา ไปร่วมในพิธีในจุดนั้นที่ไป เคยไปเมื่อปี62อะไรเงี้ยเราก็นึกถึงที่จุดนั้นแต่ของเมื่อวานนี่คือมันปลื้มตอนที่ว่าเราเห็นทุกแง่ทุกมุมของในวัดเรานะฮะ
ครับ
เอาทุกแง่ทุกมุม
เกิดความปลื้มมากๆก็นะครับก็อยากจะเชิญชวนที่ว่า กัลยาณมิตรทุกท่านและทุกภาคนะฮะที่ยังไม่ได้โฟมเข้ามาดูนะฮะในวันที่13ก็จะมีการเดินอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับก็ขอเรียนเชิญนะครับว่าให้มาโฟมกันเยอะๆแล้วก็บรรยากาศก็จะปลื้มสุดๆเหมือนว่าเราไปอยู่ในพิธี
ห้องน้
มันเหมือนกับเราไม่ตกบุญนะทุกปีเราก็เคยตามคนปีนี้เราก็ตามได้เข้าสู่เนี่ย
ำแล้วอะไรที่ทำให้เราเห็นความสำคัญที่จะเข้าร่วมซูมไปพร้อมกับผู้มีบุญทั่วโลกอะคะ
ข้อแรกเลย
ครับ
คือเราชวนคนไปบวช
โอ้
อ๋อ
แล้ว
สาธุ
คนที่ไปบวชได้อยู่ต่อ ได้อยู่ต่อจะเดินธุดงค์
อ๋อสา
สา
สาธุ
ธุ
พอจะสิ้นปีโควิดมาโอ้ยตายแล้วอีก
ตายเลย
2-3 วันเองอ่ะผู้ประสานงานน้องแป๊ะก็โทรมาว่าให้เข้าระบบซูมนะ
ครับ อืม <laughs>
เราจะได้ สวัสดีปีใหม่กันอย่างนี้ชี้ตังเมปีใหม่กันเงี้ย
อ่าอ่าอ่า อ่า
ครับ
ค่ะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อ่ะครับผมอ่ะ
แล้วเสร็จแล้วเราก็อ้าวเริ่มตามแต่เราทำไม่เป็นเลย วันแรก งมอยู่ทั้งวันก็ได้หลาน
โอ้
หลานด้วย
ที่เป็นเด็ก
ค่ะ
หลาน
นักเรียน
อ่าอ่า
ทำให้เสร็จแล้ว
ครับ
เราก็เลยรู้ขั้นตอน
พอได้มีส่วนร่วมโดยใช้เครื่องมือที่ฝึกมาด้วยความแบบมุ่งมั่นอย่างนี้มันปลื้มปิติใจยังไงบ้างครับ
อุ้ยน้องอาร์ตไม่ต้องพูดถึงเลยเราจะนึกภาพออกหมดเลยพระเดินไปตรงนี้เราเคยนั่งอยู่ตรงนี้
ฮะ โอ้โหอย่างนี้เลยนะฮะ
อ่า
ครับ
เราเคยนั่งสาธุสาธุอยู่ตรงนี้เอาพระเดินมาตรงนี้ตรงที่เราเคยนั่ง
อ่า
อ้าวค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยแบบ
โอ
มันเห็นภา
มันภาพ
้
พหมดเลยอ่ะ
มันออกมาเลย
ฮะ
อ๋อ
ตรงที่รอบๆวิหารหลวงปู่เนี่ยมันเห็นภาพหมดเลยอ่ะแบบนึกถึงบรรยากาศนั้นได้หมดเลยอย่างเงี้ย
อืม อืม
อ๋อกราบนมัสการพร้อมๆกันนะครับ
นอกจากนี้ในรายการยังได้สัมภาษณ์พระครูปลัดภาวนาวัฒน์เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายคอซัวลุสโกประเทศเดนมาร์กผ่านระบบซูม
กับพระครูปรัชภาวนาวัฒน์ ประคองศักดิ์สติปัญโย เจ้าอาวาสวัดธรรมกายคอซัวรุสโกประเทศเดนมาร์กกับนมัสการครับ
ถึงสถานการณ์การเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด
เจริญพรนะ
-19 ของทางวัด
ครับผมหลวงพี่ได้ยินชัดเจนนะครับผม
รวมทั้งการปรับรูปแบบการจัดกิจกรรมงานบุญในช่วงสถานการณ์การเฝ้าระวังเช่น
ชัดเจนมากเลย
ผมก็ได้ยินชัดเจนนะครับ
นี้เพื่อให้คณะกัลยาณมิตรผู้มีบุญไม่
ครับ
เหมือนอยู่ที่วัดใหญ่
พลาดที่จะได้สั่งสมบุญร่วมกัน
สาธุครับ ตอนนั้นที่แล้วสถานการณ์ตอนนี้ของโควิดเนี่ยของเดนมาร์กตอนนี้เป็นยังไงครับณเวลานี้ครับ
จริงๆก็จะบอกว่าร้ายแรงมันก็คือทั้งโลกนะ
ครับผม
พอเริ่มคลายล็อกเนี่ยก็จะเริ่มรวมตัวได้50คนบ้าง
ครับ
แล้วก็ ลดลงเหลือ10คน
ครับผม
ตอนนี้ณปัจจุบันเหลือ5คน
โกดครับผม อืม
ฉะนั้นใครจะมาวัดเนี่ยคือว่าก็คือต้องแจ้งกันก่อนล่วงหน้าเลยว่าครอบครัวนี้จะมาวัดฉะนั้นครบแล้วครอบครัวอื่นก็ไว้วันต่อไปอะไรเงี้ย
คือต้องสลับกันมาเลยใช่ไหมครับ
ต้องสลับกันมาแล้วก็พอได้ยินเรื่องข่าวซูมเนี่ยคนที่ตื่นเต้นนะ ตอนแรกไม่ใช่โยมนะตื่นเต้นตอนแรกนี่คือพระกับเจ้าหน้าที่
ครับผม <laughs> ตื่นเต้นครับผมเออ
ว่าจะทำยังไง
ครับ
ทำให้ได้ถือเอาในวัดให้ได้พอทำในวัดได้เสร็จบอกว่าแล้วจะทำยังไงให้โยมทำได้เพราะบางที
ทำได้ครับ
หนึ่งเรื่องของอายุสองเรื่องของแบบเทคโนโลยีอะไรเงี้ย
ครับ ครับผม
ก็ แล้วบางช่วงมันล็อกดาวน์ก็คือว่าเข้ามาทีละครอบครัวแล้วก็มาเรียนมาสอนกันเลย
ครับผม
แล้วพอได้เข้าซูมได้เขาบอกว่าจากตื่นเต้นก็เป็นตื่นตาตื่นใจ
ครับ
คือได้เห็น หมู่คณะ วงบุญแล้วก็ลูกพระธรรมทั่วโลกอ่ะ ก็คือได้เห็นหน้าเห็นตากันหมดแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้โดดเดี่ยวแล้วรู้สึกว่าการมาทำความดีร่วมกันสร้างบุญร่วมกันสร้างบารมีร่วมกันเนี่ย มันสนุกสนานบุญบันเทิง
ครับ
มันเห็นหน้าเห็นตากันนะ
ครับ
ถ้า อย่างที่หลวงพ่อบอกว่าโอ้ถ้ามา เป็นล้านเนี่ยมันจะสนุก
ครับ
แค่ไหนอะนะ
ครับผมสาธุ
ระบบซูมที่ถ่ายทอดไปทั่วโลกเนี่ย เหมือนกับ ลูกธรรมได้มาร่วมกันสร้างความดีสร้างบารมีร่วมกันเนี่ย จะเกิด ความอัศจรรย์เกิดขึ้นทั้งในโลกเลยอ่ะเพราะตอนนี้ไม่ใช่ว่าแค่คึกคักอยู่ในเฉพาะประเทศไทยหรือประเทศใดประเทศหนึ่งตอนนี้คึกคักไปทั่วโลกแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ มีคนมานั่งสมาธิรวมกันนะเป็นหมื่นคนแสนคนล้านคนความอัศจรรย์จะบังเกิดขึ้นกับโลกใบนี้แน่นอน สิ่งที่เป็นเรื่องร้ายๆในโลก ทั่วโลกตอนนี้เนี่ยจะกลับกลาย เป็นดีจากร้ายจะกลายเป็นดีจากดีก็จะเป็นดีที่สุดแล้วก็ ทุกๆคนก็จะรอดปลอดภัยมีชัยชนะแล้วก็เข้าถึงธรรมกันทุกคน
จากกิจกรรมงานบุญนะคะมาถึงเรื่องราวของการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 กันบ้างค่ะโดยทางวัดพระธรรมกายได้ตั้งจุดคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายสาธุชนก่อนเข้าพื้นที่วัดพระธรรมกายตามนโยบายป้องกันไวรัสโควิด -19 ของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ทางวัดพระธรรมกายได้ตั้งจุดคัดกรองโดยมีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายสาธุชนก่อนเข้าพื้นที่วัดพระธรรมกายตามนโยบายป้องกันไวรัสโควิด -19 ของกระทรวงสาธารณสุข สำหรับการเดินทางมาวัดพระธรรมกายนั้นเปิดให้มีการสัญจรเข้าออกพื้นที่ทางประตู 5 ประตู 6 และประตู 7 โดยมีพนักงานรักษาองค์กรเป็นผู้คัดกรองและตรวจวัดอุณหภูมิสาธุชนทุกท่านเป็นไปตามมาตรการการป้องกันและควบคุมโรคในเบื้องต้นอีกทั้งผู้ที่เดินทางมาวัดพระธรรมกายต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาและล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์โดยกระบวนการคัดกรองนี้จะดำเนินการไปจนถึงวันที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2564 และอาจมีการขยายระยะเวลาในการคัดกรองหากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ยังคงมีอยู่ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีสำหรับสถานการณ์การติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในจังหวัดปทุมธานีข้อมูลณวันที่ 10 มกราคม พุทธศักราช 2564 มีผู้ป่วยสะสม 87 ราย หรือรายที่ 44 ในการแพร่ระบาดระลอกใหม่ ดังนั้นการปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดจะทำให้ทุกท่านรอดพ้นและห่างไกลจากการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกับทางศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลยนะคะได้จัดงานวันสามเณรประจำปีพุทธศักราช 2564 ค่ะณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลยได้จัดงานวันสามเณรประจำปีพุทธศักราช 2564 ภายในงานตัวแทนคณะกัลยาณมิตรได้ร่วมประกอบพิธีถวายกองทุนการศึกษา พิธีถวายไทยธรรม พิธีถวายภัตตาหาร และพิธีถวายสลากภัตแด่สามเณรทั้ง 11 รูปโดยสามเณรอนิรุทธแก่งจำปาได้ให้ศีล สามเณรพิรพลศรีโยได้กล่าวสัมโมทนียกถา และสามเณรธนากล้าสู้ให้พรเป็นภาษาบาลี ซึ่งสามเณรคือเหล่ากอของสมณะ เป็นศาสนทายาทที่สำคัญยิ่ง ที่จะมาช่วยกันสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ต่อไป ทั้งยังเป็นวัยที่เหมาะสมที่จะได้รับการปลูกฝังให้มีทั้งความรู้และศีลธรรมควบคู่กันไป โดยสามเณรจะเก่งและดีได้ ก็ต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด ตามหลักพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นที่พึ่งให้แก่หมู่ญาติและชาวโลก ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านได้เห็นความสำคัญของสามเณรจึงได้ร่วมกันถวายปัจจัยสนับสนุนการจัดกิจกรรม โดยถือเป็นการถวายกำลังใจแด่สามเณรทุกรูป ให้มุ่งมั่นฝึกฝนอบรมตนให้ดียิ่งขึ้นไปในเพศสมณะ ทางด้านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามพร้อมด้วยคณะผู้บริหารค่ะ ได้ลงพื้นที่เพื่อสร้างความเข้าใจแนะนำการป้องกัน รวมทั้งขอความร่วมมือในการจัดเก็บข้อมูลนะคะ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ให้แก่ชาวคลองสามจังหวัดปทุมธานีค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 10 มกราคมที่ผ่านมา ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษ ดร.วิรศักดิ์ ฮาดดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ได้ร่วมกันลงพื้นที่สร้างความเข้าใจ แนะนำการป้องกัน รวมทั้งขอความร่วมมือในการจัดเก็บข้อมูล เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ซึ่งในวันนี้ได้ลงพื้นที่ร่วมประชุมทำความเข้าใจกับตัวแทนนิติบุคคล หมู่บ้านไทยสมบูรณ์ 2 หมู่ที่ 2 หมู่บ้านฉัดหลวง หมู่ที่ 1 หมู่บ้านธนนันท์หมู่ที่ 4 โดยได้มอบหน้ากากอนามัยพร้อมเจลไว้ที่นิติบุคคล เพื่อนำไปแจกจ่ายให้ลูกบ้านในหมู่บ้านต่อไปด้วยค่ะ และสำหรับในช่วงนี้ค่ะบุญนิวส์มีสถิติ 10 อันดับแรกภายในประเทศในเขตกรุงเทพและปริมณฑลที่ได้รวมใจกันสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตร เพื่อสร้างกระแสทานที่ชุ่มเย็นให้ปกคลุมผืนแผ่นดินไทย ไปติดตามกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนบ้างที่ติดอันดับท็อป 10 ค่ะ สำหรับ 10 อันดับในประเทศ อันดับ 1 จังหวัดสระบุรี อันดับ 2 จังหวัดศรีสะเกษ อันดับ 3 จังหวัดนครพนม อันดับ 4 จังหวัดอ่างทอง อันดับ 5 จังหวัดมหาสารคาม อันดับ 6 จังหวัดเลย อันดับ 7 จังหวัดสกลนคร อันดับ 8 จังหวัดปทุมธานี อันดับ 9 จังหวัดกาฬสินธุ์ และอันดับ 10 จังหวัดชลบุรี ส่วน 10 อันดับของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้ค่ะอันดับ 1 นครหลวง 10 อันดับ 2 นครหลวง 14 อันดับ 3 นครหลวง 1 อันดับ 4 นครหลวง 6 อันดับ 5 นครหลวง 5 อันดับ 6 นครหลวง 7 อันดับ 7 นครหลวง 17 อันดับ 8 นครหลวง 9 อันดับ 9 นครหลวง 16 และอันดับ 10 นครหลวง 12 จากกิจกรรมงานบุญภายในประเทศนะคะ ในช่วงนี้ไปร่วมอนุโมทนาบุญกับการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในต่างประเทศกันบ้างค่ะ ไปเริ่มกันที่วัดพระธรรมกายกุมมะประเทศญี่ปุ่นนะคะ ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีทอดผ้าป่ากองบุญเผยแผ่วิชาธรรมกายค่ะ สำหรับพิธีกรรมภายในงานพระมหาด็อกเตอร์ชัดพงศ์กตปุญโญเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายกุมมะ เป็นประธานสงฆ์นำสาธุชนบูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งนำสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอัญเชิญทิพยบุปผามาลาสวรรค์ วางบนแท่นบูชาข้าวพระ โดยคณะเจ้าภาพอัญเชิญทิพยบุปผามาลาสวรรค์ได้แก่ กัลยาณมิตรโสภาชัยมาศ กัลยาณมิตรฟูเซา กัลยาณมิตรออนอุมาโมกิ กัลยาณมิตรสาวดีอิลิซาวา กัลยาณมิตรวิรยาชิบูย่าส่วนเจ้าภาพอัญเชิญทิพยบุปผามาลาสวรรค์วางณแท่นกดไฟส่องสว่างบูชาข้าวพระ ได้แก่ กัลยาณมิตรจีรนาฮาเซกาวา กัลยาณมิตรมณีนาคาจิมา โดยมีกัลยาณมิตรปาริฉัตรเป็นตัวแทน จากนั้นเป็นพิธีจุดประทีปบูชาพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร โดยมีกัลยาณมิตรจีรนาฮาเซกาวา กัลยาณมิตรนงลักษ์ไซโตะ กัลยาณมิตรมณีคานาจิมา โดยกัลยาณมิตรปาริฉัตรเป็นตัวแทน ได้เป็นเจ้าภาพจุดประทีปบูชาพระมงคลเทพมุนี จากนั้นเป็นพิธีอัญเชิญผ้าป่ากองบุญเผยแผ่วิชาธรรมกาย โดยกัลยาณมิตรจิรนาหาเซกวาเป็นประธานผ้าป่า ได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่ากองบุญเผยแผ่วิชาธรรมกาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายทิพยบุปผามาลาสวรรค์ มีกัลยาณมิตรปาริฉัตรซึ่งเป็นตัวแทนกัลยาณมิตรมณีนาคาจิมานำกล่าวคำถวาย ทางด้านกัลยาณมิตรโสภาชัยมาศและกัลยาณมิตรนงลักษ์ไซโตะเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีตักบาตรแด่คณะสงฆ์พร้อมทั้งได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระ และรับชมสื่อวิดีโอประมวลภาพงานบุญที่ผ่านมาด้วยความปลื้มปิติกันทุกคนค่ะ และทางด้านวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ได้จัดสวดมนต์ข้ามปี และจัดพิธีจุดประทีปสักการะพระบรมสารีริกธาตุค่ะ ภายในงานสาธุชนผู้มีบุญได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเย็น สวดมนต์บทรัตนสูตร สวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร และปฏิบัติธรรม จากนั้นในเวลา 23:30 น.พระครูภาวนาสุธรรมวิเทศ ท่านประธานสงฆ์ได้จุดประทีปหน้าพระประธาน พร้อมทั้งนำสาธุชนสวดมนต์บทอิติปิโส พาหุง และบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เป็นมงคลละเลิกเข้าสู่วันปีใหม่ หลังจากนั้นเป็นพิธีจุดประทีปสักการะพระบรมสารีริกธาตุโดยกัลยาณมิตรสนอง กัลยาณมิตรประพาย เพราะยังไม่สามารถเดินทางมาร่วมงานบุญที่วัดได้ตามปกติ แต่ทุกท่านก็ปลื้มปิติกันทุกคนที่ได้มาร่วมสั่งสมบุญในครั้งนี้ค่ะ ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกๆกิจกรรมงานบุญที่จัดขึ้นเพื่อการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาทั้งภายในและต่างประเทศนะคะ และสำหรับในช่วงเดือนมกราคมนี้ค่ะ เป็นเดือนแห่งการสั่งสมบุญใหญ่นะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าร่วมโครงการธรรมยาตราออนไลน์ผ่านระบบ Zoom ได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะและจะมีพิธีคุณผู้ชมสามารถติดตามบุญนิวส์ได้ทาง gbnus.com ทาง Facebook Boonnewstv และทาง YouTube นะคะบุญนิว Channel ส่งข่าวดีๆมาให้พวกเราเผยแพร่ได้ทางอีเมลค่ะ tvdmcnews@gmail.com ปิดท้ายกันในช่วงนี้ด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า อาสังนะฉินไทยะสุขาขมายัง เมื่อต้องการความสุขไม่พึงสิ้นหวัง สำหรับวันนี้ดิฉันปาริชาติกาลเกตพร้อมด้วยทีมข่าวบุญนิวส์ทุกท่านต้องลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ